สวัสดีครับ บ่าวอุดรคนบ้านผือครับผมฝากกดติดตาม ช่องใหม่เด้อครับผม บ่าวอุดรคนบ้านผือครับ วันนี้พาไปเบิ้ง สวนมะเขือเทศครับผม เสียบเสียบเสียกมัดเสียกครับ ที่ปลูกไม้ครับผม ที่พาไปเบิ้งวิธีการ มัดเสียกแล้วก็เสียบเสียกครับผม วันนี้เขาเจ้ามัดเสียกพร้อมเสียบเสียกพร้อมครับผมฉีดยาฆ่าหญ้าพร้อมครับ ฉีดยาฆ่าหญ้าให้พร้อมคนงานก็เฮ็ดไปพร้อมครับผม นี่ครับแผนกฉีดยาฆ่าหญ้าครับผมสวนมะเขือเทศครับผม ครับผมเป็นแผนกแผนกไปครับ นี่แผนกฉีดยาฆ่าหญ้าครับ ฉีดแล้วก็เนี่ยครับ คนงานมัดเสียกตามมาครับผมเสียบเสียกตามมาครับ นะครับ คนงานประมาณสิบสี่คนแหละครับผม
คนงานพันกว่าคนครับ
เหตุงานอยู่ติดแดนอียิปต์ครับ ติดไซแดนอียิปต์ครับผม นี่ครับผม ฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วคนงานลุยไปพร้อมครับ ยาฆ่าหญ้าบ่แห้งคืออยู่ประเทศไทยเหรอครับผม
มันบ่ตายเร็วดอกมันจะ
นี่แหละครับผม แล้วนี่ครับ
ห้าปีจังตาย
แล้วคนงาน
บ้านเฮามัน
เฮ็ดตามหลังครับผม
ตายมันก็ได้นั่นอยู่
นี่ครับผมแล้วคนงานเฮ็ดตามหลังฉีดยาฆ่าหญ้าพร้อมครับ เด้อครับเบิ่งวิธีมัดเสียกครับผมสวนมะเขือเทศครับก้อนจิปูครับผม มัดเสียกก่อนครับ มัดแล้วก็จะเสียบครับอันนี้ นี่ครับผม บ่าวอุดรคนบ้านผือครับ
นี่เบาเหนือ
นี่ครับ นี่มัดเสียกครับผม มัดเสียกแล้วก็จะเสียบครับอันนี้ นี่ครับมาเบิ้งบาลาใบเต้ยเสียบครับอันนี้ครับมัดเสียกแล้วมันเสียบดิครับอันนี้
ถนัดแต่อย่างเดียว
เสียบเสียกครับผมนี่ครับ
ทั้งนี้อยู่ถนัด
นมโคราชครับผม
ถนัดเสียบอย่างเดียวกับทั้งนี้
นี่ครับ นมโคราชเสียบนะมีหน้าที่เสียบอย่างเดียวครับผม ครับ เสียบเสียบอย่างเดียวครับมีหน้าที่เสียบอย่างเดียวครับนี่ อันนี้ก็มัดเสียกครับผมนุ่มเหนียครับ
มัดอย่างเดียว
ครับเป็นแผนกแผนกไปครับผม นี่ก็มัดครับผมมัดเสียกครับ
แผนกมัดก็มัดแผนกเสียบ
เออแผนกมัดเสียกครับผม พี่กับแผนกต่อยเสียกครับผม นะครับนี่กับแผนกต่อยเสียกครับผม เป็นแผนกแผนกไปครับ
ไทยดีเลย
นะครับผมนี่แผนกมัดเสียกครับ นี่ครับผมสวนมะเขือเทศครับผม นี่แผนกต่อยเสียกครับ อีพุ่นกับแผนกฉีดยาครับผมฉีดยาฆ่าหญ้าครับคนงานกับลุยพร้อมครับผม ยาฆ่าหญ้าบ่แห้งคืออยู่ประเทศไทยหรอครับ นะครับ
เฮ็ดงานนี้เจ้านาย
สวนมะเขือเทศอยู่อิสราเอล ครับผม ฉีดยาฆ่าหญ้าพร้อมคนงานเฮ็ดไปพร้อมครับ